อ๋อเทือนหลังนี่นะจอดกัน สุดยอดบรรยากาศเลยครับผมบ่ฮู้ว่าบ้านใดนะครับเบิ่งเล้าแป้นใหญ่ๆแล้วก็ อ๋อต้นบักพร้าวต้นบักขามแล้วก็หัวไม้แกลลอนดำๆแล้วก็หลังคาแป้นครับ หลังคาแป้นหรือว่าหลังคาไม้ครับแล้วก็เป็นเฮือนยาวต่อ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 กันมาแล้วก็จะมีการถนอมอาหารเนี่ยครับก็คือ หน่อไม้ครับ ธาตุอินพรหมสิงห์คุณพระจันทร์ โอ้ยเขียนชื่อธาตุครับก็ได้เอาถ่านมาเขียนครับก็ถือว่าเก่าแก่ดั้งเดิมผมว่าบ่ต่ำกว่าร้อยสองร้อยปี
โอ้ย หวนหวนฝ่าห้องละนอหวนหวนอันดังสีนวลนวลเอ้ย บุญเอ้ยลืมแล้วบ่แม่นนอน้องตั้งแต่สองละเฮาเว้าจับเสิงเพพร้อมกันไหแบ่ฝ่ามือพร้อมกันจม ข้าวโพดบ่พอเอ้ยตอนเจ้าก้มแม่นนาไห ก็ยังว่าว่าบ่ลืมนั่นเด้ บุญเอ้ยลืมแล้วบ่แม่นนอน้องตั้งแต่สองแม่นเฮาเว้า อันนำกันนำนี่นำสวรรค์เมืองแม่นคนเอ้ยขันว่าขันนอมาความก็ยังเพียนว่าแมวนั่นเด้ เศร้าเอ้ยลืมแล้วบ่แม่นนอน้องตั้งแต่สองแม่นเฮาเว้าขันตายดับเจ้ากะเออขันตายไหวเจ้ากะเออบาดมาถึงนอสู่มือเป็นสั่งเจ้าเล่าลืมนั่นเด้ โอ้ย นี่แล้ว บุญเอ้ยตาดำมนมนเอ้ย บุญเอ้ยบาดว่านกโนเข้าไข่ก็ยังเอาแก้มกายคอนนั่นเอง เอ้ยบาดว่านกนกเขานอนก็ยังเอาแก้มแม่นไก่ไม่
สุดยอดบรรยากาศเลยครับผมบ่ฮู้ว่าบ้านใดเดะครับ เบิ่งเล้าแป้นใหญ่ๆแล้วก็
บาดกินตองเก็บด้วยไข่
อ๋อต้นบักพร้าวต้นบักขามแล้วก็รั้วไม้แกลลอนดำๆแล้วก็หลังคาแป้นครับ หลังคาแป้นหรือว่าหลังคาไม้ครับแล้วก็เป็นเรือนยาวต่อๆๆๆกันมาแล้วก็จะมีการถนอมอาหารเนี่ยครับก็คือ หน่อไม้ครับ ถนอมอาหารเฮ็ดหน่อไม้ส้มไว้เทิงเรือนครับสุดยอดแรงครับเรือนหลังนี้ครับ เริ่มแล้วครับเริ่มแล้วเริ่มหลังคาแป้นจะหายไปแล้วต้นบักมี่ใหญ่ๆก็เริ่มถูกตัดต้นบักขามใหญ่ก็เริ่มถูกตัดต้นบัก ม่วงใหญ่ๆก็เริ่มผุเริ่มพังเริ่มเพไปแล้วครับ โอ้กระดอกกระเดี้ยนั่นเบิ่งพ่อใหญ่เฒ่าเลาหนาวแล้วครับยามมื้อแลงมาผิงไฟครับบ่ว่ายามแลงยามเช้าแล้วครับเป็นธรรมชาติของวิถีสิ่งมีชีวิตครับก็ต้องหาความอบอุ่นให้ร่างกายอย่างเช่นหมอนั่นก็เอาเสื้อเข้าในเอ้ยเอาแขนเข้าในเสื้อ โอ้ เขาฮ้องบ้านหยังล่ะ บ้านหยังนี่ ดงนาคำ โอ้ย สุดยอดครับบ้านดงนาคำครับเมืองไชบัวทองครั้งแรกเลยที่ได้มาครับ เดี๋ยวไปเบิ่งทางหน้าจักหน่อยครับไปเรื่อยๆครับ ผมต้องได้มีโอกาสต้องได้มาอีกครับต้องได้มาอีก อ๋อ กระดอกกระเดีย เชิญแวะชมพระธาตุอินทร์พรหมสิงห์คุณพระจันทร์ ไปไกลบ่ ฮอดทุ่งนาก็ฮอดเลย ประมาณหลักหนึ่งคือน้ำปลายเนาะ <laughs> อุ้ยลีอยู่นี่ เพิ่น ฮะ ใส่ใส่ใส่ตัวใดโอ้น้อง <laughs> เพิ่นลีกล้องเลย โอเค ต้นบักม่วงต้นบักขาวกับพิงไฟเห็นกล้องลบเซลเลย เอ้ย ไปกันต่อครับบัดนี้ พระธาตุอินพิมพ์ อินพรหมสิงห์ หลักหนึ่งครับไปทงหน้าก็ฮอดเลยว่าซั่น ลองไปเบิ่งครับเป็นบรรยากาศบ้านบ้านๆนะฟีลบ้านๆออกห่างๆนะครับ ออกห่างจักหน่อย อ๋อหัวหัวใหม่กันหลอด คักขนาดเลย อ๋อสุดยอดบรรยากาศเลยครับมาพ้อครับเป็นลำน้ำที่ไหลผ่านหมู่บ้านครับไหลผ่านว่าทั้งหมดก็น่าจะเป็นห้วยใหญ่แล้วอันนี้ก็น่าจะเป็นลำน้ำที่ไหลผ่านหมู่บ้านครับเป็นคลองครับโอ้สุดยอดบรรยากาศเลยครับบ้านยังกับค่ำๆจักอย่างแหละผมลืมโพนค่ำบ่ ออกไปนี่ครับจักหน่อยจะไปพ้อพระธาตุครับ โอ้ได้การครับ ครั้งหนึ่งได้มาพ้อครั้งหนึ่งได้มาเห็นครั้งหนึ่งได้มาพบครับนี่เพิ่นก็มาแต่ไร่แต่นากัน
โอ้ยหวนหวนฝ่าห้องละน้องหวนหวนอันดังสีนวลนวลเอ้ยบุญเอ้ยลืมแล้วบ่แม่นนอนองตั้งแต่สองละเฮาเว้าจับเสิงเพพร้อมกันไหแบฝ่ามือพร้อมกันจมข้าวโพดบ่พอเอ้ยตอนเจ้าก้มแม่นนาให้ก็ยังว่าว่าบ่ลืมนั่นเด้บุญเอ้ยลืมแล้วบ่แม่นนอน้องตั้งแต่สองแม่นเฮาเว้า
มีรั้วกั้นอีกครับ น่าจะแบบว่า ให้เราต้องได้ปิดได้เปิดครับรั้วกั้น
อันนำกันนำนี่นำสวรรค์เมืองแม่นคนเลยขันว่าขันนอมาความก็ยังเพียนว่าแมวนั่นเด
อึบ อึบ อึบ
้
อึบ โอ้โฮ
สาว เอ้ยลืมแล้วบ่แม่นน้อน้องตั้งแต่สองแม่นเฮาเว้าขันตายดับเจ้ากะเออ
ยอด ออกมาฮอดทุ่งนาแล้วครับพระธาตุจักอยู่ไสครับ
ขันตายไหวเจ้ากะเออ
คักแรงครับบรรยากาศ
บาดมาถึงน้อสู่มือเป็นสังเจ้าเล่าลืมนั่นเด้
อันนี้ก็จะเป็นคน อ่าปั่นข้าวครับปั่นข้าวหรือว่าสีข้าวครับ อากาศหนาวหนาวครับเฮ็ดเวียกบ่เป็นตาร้อนเลย สุดยอดอีหลีครับ เดี๋ยวเราสิไปเรื่อยๆครับ ไปเรื่อยๆจักหน่อยบ่รู้ว่า
โอ้
จะอยู่ทางไหน ผมว่าน่าจะอยู่แคมป่านั่นล่ะ
ย นี่แหล
น่าจะอยู่แคมป่าหรือว่าเข้าขวานี่บ่
บุญเอ
บ่มั่นใจครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับ
ยตาดำมนมนเลยบุญเอ้ยบาดว่านกโนเข้าไข่ก็ยังเอาแก้มกายคอนนั่นเองบุญเอ้ยบาดว่านกนกเข้านอนก็ยังเอาแก้มแม่นกายไม่บาดอินตองเก็บป่วยไข่เสียวแก้มกายผู้ใดละน้องโอ้ยนี่แล้วปันวันสีวันเอ้ยสีทรงแคมเสเอ้ยสาวเอ้ยลำนี้เลี้ยวแม่นเห็นน้องป่าคงกายตั้งบ่เทียงอาสีเวินเจ้าอังเอ้ยมาพบสีโนกำเกียงอันพายบ่ยากนี้ละน้ออันว่าสาตามาแม่นตกหนีอันจำหนีลำคออยู่อันข่าวโพดบ่พอเอ้ยขันแผ่นดินทอมากบ้าขันเป็นฟ้าทอมากเบียลำคอม้วนกระดูกดอมในทอน โอ้ยอันนี้
เขาเฮ็ดทางมาจับเจืออยู่เดะครับ ผมนึกว่าทางแบบว่าไปหมู่บ้านอื่นไปไร่ไปนาบ่แม่นครับ
จังว่าเหลียวบ่เห็น
เขาเฮ็ดทางมาพระธาตุนี่เอง แล้วก็มีศาลาเดะครับศาลาวัด เขาน่าจะมีการประกอบพิธีต่างๆ ในวันสำคัญวันพระวันเข้าพรรษาออกพรรษาแล้วก็วันสำคัญต่างๆ ครับ เพราะว่าเห็น อ่า มีโซลาร์เซลล์พร้อมเลยครับ แล้วก็มีข้าวเครื่องของกองบุญต่างๆ นี่ครับ อืม เป็นพระธาตุอยู่กลางไร่นาเลยครับ มีแต่ภูมีแต่ผามีแต่แบบอ้อมเลยครับ แล้วก็พระธาตุองค์นี้ก็จะอยู่กลางไร่นาเลย ป๊อดต่อไปบ่แน่เดะครับ อนาคตข้างหน้า อาจจะเป็นพระธาตุที่หลายๆคนมากราบไหว้เคารพสักการะบูชาแล้วก็เป็นพระธาตุที่มีชื่อเสียงก็ได้ครับ สาธุครั้งหนึ่งในชีวิตลูกหลานได้พบได้พ้อได้มาเห็น แล้วก็ เอฟ ซี ลูกหลานได้พบได้พ้อได้เห็นก็ขอให้มีบุญมีกุศลให้มีความสุขกายสบายใจเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานการเงินและครอบครัว พอเดินทางปลอดภัยพร้อม เขาปักหลักเลยครับบ่รู้ว่าเขาปักเพื่อหยัง นี่เขาจะปักหลักน้อยๆนะครับเห็นบ่ครับ ปักหลักน้อยๆธาตุอินทร์พรหมสิงห์คุณพระจันทร์ โอ้ย เขียนชื่อธาตุครับก็ได้เอาถ่านมาเขียนครับก็ถือว่าเก่าแก่ดั้งเดิม ผมว่าบ่ต่ำกว่าร้อยสองร้อยปี น่าจะได้ครับร้อยสองร้อยปีพู้นล่ะครับ สมัยมีหินมีอิฐมีปูนก็น่าจะสมัยอยุธยาพู้นล่ะครับ สุโขทัยพู้นล่ะครับ น่าจะราวๆนั้นอยู่ราวๆเดียวกัน ป๊อดในลาวนี่มีพระธาตุหลายหม้องหลายบ่อนนะครับ ที่ยังบ่ได้รับการบูรณะครับ อย่างเช่นพระธาตุที่เราเห็นนี่แหละครับก็เป็นการดูแลรักษาซื่อๆแต่ว่าการบูรณะก็ยังยังบ่ได้บูรณะครับ อย่างเช่นยอดเทิงๆก็หักไปแล้วก็ถือว่าเป็นสิริมงคลในการเดินทางครับ ครั้งหนึ่งได้มาพบได้มาพ้อครับก็บ่คิดบ่ฝันว่าจะได้มาพ้อพระธาตุอีกแห่งหนึ่งครับ ผมก็บ่รู้ว่าเคยมีคนมาถ่ายหรือบ่นะครับ เพราะว่าตามเบิ่งในคลิปหรือในสื่อต่างๆก็ ไซบัวทองนี่ พระธาตุค่อนข้างที่จะบ่ค่อยมีคนมาถ่ายเลยครับเพราะว่าไซบัวทองก็เป็นเมืองที่สมัยแต่กี้เนาะมันบ่แม่นทางผ่านนะเป็นเมืองแบบเมืองที่ต้องเข้ามาอีหลีจั่งเข้ามาได้นะครับแต่เป็นเมืองทางผ่านนี่คนก็จะเข้าไปหลายนะครับแต่แต่เมืองนี้ก็อาจค่อนข้างที่เป็นเมืองปิดสมัยแต่กี้นะก็เลยสิจะบ่ได้ค่อยมีคนมาถ่ายทอดครับสำหรับพระธาตุนี้เด้อครับตั้งอยู่บ้านดงนาคำครับเมืองไซบัวทองแขวงคำม่วนสปป.ลาวครับเชิญชวนทุกๆคนครับมาเที่ยวมาอันนี้กราบไหว้สักการะเคารพบูชากันได้ครับเพื่อเป็นสิริมงคลในการเดินทางแล้วก็ในชีวิตตนเองและครอบครัวครับก็ผู้ใดที่มักการเดินทางแบบผมแบบผีบ้าผีบอไปเรื่อยๆเข้าป่าเข้าดงก็เชิญชวนได้เลยครับไปกะล็อกก๊อกแก๊กซอกแซกได้ก็จะเห็นบรรยากาศเห็นวิถีชีวิตแบบอ่าดั้งเดิมแล้วก็เห็นบรรยากาศแบบบ้านๆครับแล้วก็เห็นบางสิ่งบางอย่างที่เราบ่รู้ว่ามันมีมันก็มีครับอย่างเช่นพระธาตุองค์นี้ล่ะครับเดี๋ยวพาย่างรอบตัวปราสาทนิดหนึ่งครับตัวปราสาทผมสังเกตเด้อครับจะมีใบเสมาเด้อครับใบเสมาแต่เป็นใบบางๆใบบางๆผมบ่มั่นใจว่าเขาเอาหลักมาตอกอิหยังน่าจะเป็นกรมศิลป์ที่จะมาเฮ็ดรั้วเฮ็ดหยังอ้อมไว้บ่จักครับน่าจะเฮ็ดเด้อครับน่าจะเฮ็ดเพราะว่าอนาคตข้างหน้านี่ถ้าเกิดว่าบ่เฮ็ดบ่อ้อมนี่จักสิเป็นแนวใดแล้วก็การบำรุงรักษาก็ต้องน่าจะมีเด้อครับเด้อเนาะอ๋อสาธุสาธุ
โอ้ยหวนหวนฝ่าห้องแล้วหวนหวนอันดังสีนวลนวลเอ้ยบุญเอ้ยลืมแล้วบ่แม่นนอนองตั้งแต่สองละเฮาเว้าจับเสิงเพพร้อมกันไหแบะฝ่ามือพร้อมกันจมข้าวโพดบ่พอเอ้ยตอนเจ้าก้มแม่นนาไหก็ยังว่าว่าบ่ลืมนั่นเด้บุญเอ้ยลืมแล้วบ่แม่นนอน้องตั้งแต่สองแม่นเฮาเว้าอันนำกันนำนี่นำสวรรค์เมืองแม่นคนเอ้ยขันว่าขันนอมาความก็ยังเพียนว่าแมวนั่นเด้เศร้าเอ้ยลืมแล้วบ่แม่นน้อน้องตั้งแต่สองแม่นเฮาเว้าขันตายดับเจ้ากะเออขันตายไหวเจ้ากะเออบาดมาถึงน้อสู่มือเป็นสั่งเจ้าเล่าลืมนั่นเด้โอ้ยนี่แล้ว บุเลยตาดำมนมนเอ้ย บุญเอ้ยบาดว่านกโนเข้าไข่ก็ยังเอาแก้มกายคอนนั่นเอง บุญเอ้ยบาดว่านกนกเข้านอนก็ยังเอาแก้มแม่นกายไม่บาดอินตองเก็บป่วยไข่เสียวแก้มกายผู้ใดละน้อง โอ้ย นี่แล้วปันวันสีวันเอ้ยสีทรงแคมเส ย สาวเอ้ยลำนี้เลี้ยวแม่นเห็นน้องป่าคงกายตั้งบ่เทียงอสีเวินเจ้าอังเอ้ยมาพบสีโนกำเกียงอันพายบ่ยากนี้ละน้อ อันว่าสาตามาแม่นตกหนีอันจำหนีลำคออยู่อันข่าวโพดบ่พอเอ้ยขันแผ่นดินทอมากบ้าขันเป็นฟ้าทอมากเบียลำคอม้วนกระดูกดองในทอน โอ้ย นี่แล้ว บุเลยจังว่าเหลียวโนเห็นนะ อยากคือหน้าเพื่อนสาวใหม่ อลีใดคนคือ บาดลำยับโนเข้าไกลอันหน้าเหือเพื่อนแต่ดนละโน อันว่าขันบากลำแม่นใดน้องขันว่าเขาโนแลน้ำบ่ให้ไตละตามตักขันว่าหลัวนอแลฟื้นบ่ให้เครื่องละมือน้อง เศร้าเอ้ยเจ้าผู้ต่อแม่ล้อหลองขันกินดองบ่ส่งข่าวเบาหมอลำแม่นแน่ ขันมีผัวให้บอกอายอันมีสู้บอกสายในทอน
แล้วบ่บาดนี้ แล้วหรอบ่ แล้วแล้วแล้ว <laughs> ฟันเข่าแล้วแล้วแล้ววะครับ <laughs> น้ำขังครับน้ำขังในทางครับ แล้วแล้วแล้ววะ นี่แหละครับบรรยากาศวิถี ตามทางครับเขตชนบท ในสปป.ลาวจากผมสิเว้าสิพากก็ได้พากได้เบิดแล้ว <laughs> รถสีขาวรถปั่นข้าวบ้านเฮาก็เอิ้นรถสีขาวครับ
นี่แล้ว บุเลยเสียงบอดีอภัยบางเสียงจางจางอภัยแน่แม่บักบอท่านมีเอ่ย อันว่าเสียงคอโนแม่นแหบแหงสีลำได้บ่มวนหูละนอ เศร้าเอ้ยจังว่าเต็มแม่นที่ข่อยอันพายหอยนอแลไก่ไก่เพิ่นขันนอจนจน อันหอยข่อยบ่ขันละนอ โอ้ย นี่แล้วบุญเอ้ยแก้วแก่นทองคำเอ้ยดำโพดบ่พอละน้อง อันว่าฝนตกยังเหม็นหูเอื้อนกบกินเดือนก็หูอิ่มสาวมาฟังแม่นลำเอ้ยบาดหมอลำแม่นอินตองลงลาโนนอหักน้อง บ่มีมือสีอิ่มเป็นละน้อง เอาหนอเอาละพ่อแม่นเพียงนี้อันหน้าที่มันมาไล บ่อยากไก่นอพี่น้องเวลาจอจนมาแล้วส่วนศีลาลงแล้ว โอ้ ละน้อง